Hello สวัสดีครับเจอกับเกม Zombie Part 2 นะครับก็ ขออภัยใน part ที่แล้วที่อัดเสียงเบาไป part นี้เราก็จะปรับปรุงขึ้น
You need to get inside Buckingham Palace. It's your best hope for better weapons and supplies, even if it is overrun by infected.
โอเค ภารกิจต่อไปอีกแล้ว ต้องไป บุคคิงแฮม ไปทางไหนอะ ไปให้มันนำเราไป อัปเกรดอะไรได้ไหมไม่ได้เลย ไปครับ ไปบุคคิงแฮมกันเถอะ ฮึบ ตามทางที่เขาบอกไป ทางนี้ อ้าวยังไม่ถึงเวลาไปบุคคิงแฮมเหรอ มางัดทำไมเนี่ย เปิด คีย์การ์ดอ๋อเรามาหยิบคีย์การ์ดก่อนนั่นเอง นี่ปิด ตอก เปิด ปิด ตอก ต้องตอกไว้นะเพราะว่าเราไม่มีเวลา มากันอีกทีหนึ่ง มีปืนด้วย นี่ไงเด็ดหัว หมดยัง ไม่มีแล้วนะ โอเค นี่มันยังมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยแต่ช่างมันเถอะ นี่มันหนูนี่หว่า ช่างมันเราไปตามทางของเราดีกว่า เฮ้ย ไป use key card เปิดตู้เย็นอุ๊ยลูกกระสุน
Things could have been so different if people had listened to John Dee.
แจม5 นัด
But by the time he saw what was coming, Elizabeth was dead, and James I had no love for prophecies or alchemy.
ไม่มี ZOMBI นะ
And he was so obsessed with black magic, he wrote a manual called Demonology and sent his witch hunters around England to hang witches and warlocks.
โอเค
Dee had to go into hiding. Bloody idiots.
สำรวจไปด้วยนะครับ โอ้โหมืดตื้อ รถเปิดประตู โอเค อ่ะลง อึบอึบอึบ โอ้ ไม่มีอะไรให้เก็บ โอเคทางสะดวก เอาทางนี้นี่หว่า ฮั่นแน่ มันวิเวกวงเวงหวงเหวงเหลือเกิน ข้ามแมปไปเรื่อยๆครับ เราสามารถ วาร์ปได้ด้วยใช้ท่อนะครับ โอ้โห มืด ฮึบ ปีน โอเค ประตูเอาไม่มี ซ้ายขวา เปิด Green Park เปิด มี ZOMBI ไหมไม่มี
Good thing about Buck Palace, see, it's not just a building, it's a fortress.
อ้าว
A highly secure location.
หวัดดีหวัดดี
You can bet your arse they've stockpiled guns and ammo like nobody's business.
ได้ยินเสียง กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว หมดยัง ลูกกระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จักประหยัด ถึงเวลาจำกัดเราค่อยใช้ไม้ครับ ไม่ใช่ถึงเวลาจำกัดดิถึงเวลาคับขัน จุดหมายเราทางนี้ เฮ้ยชิบหายแม่งไม่น่าไว้ใจ อ้าว ว่าแล้วไงเดาไม่เคยผิด เดาไม่เคยพลาด เอาเฮ้ยแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่ไง โอ้ยมีลูกกระสุนให้ด้วยแจม โอเครีโหลดพร้อม ได้มา2 นัด ฮึบ ตรงยาว ขวาร้ายซ้ายดีหรือเปล่า ฮะชะฮะชะ นั่น นี่คีย์การ์ด นิดล็อกพิกโอ้โหเปิดไม่ได้เลย นี่รูปบ้าน หมายความว่า เราจะต้องเจอวาร์ปแน่นอน ไม่มีอะไรเลย ฮึบ เปิดไม่ได้ นี่ไงท่อจริงด้วยอย่างที่คิดไว้ โอเค เปิดวาร์ป เดี๋ยวก่อนนะมันสแกนได้ด้วยเหรอ โอเคจุดวาร์ปเรา ฮึบ ไปตามเป้าหมายต่อครับ ทางด้านนี้ ไม่รู้จะมี ZOMBI รออยู่ข้างหน้าหรือเปล่า เปิดไป เฮ้ยฝนตกว่ะ อุ้ย กูตกใจ เปิดไฟฉายก่อน เฮ้ย มี ZOMBI อยู่ข้างบน นั่นไงนั่นไง ยิงแม่งก่อน ชิบหายเปลืองลูก ปีน เฮ้ยเฮ้ยมาจริงด้วยเว้ย เฮ้ยไม่มี ZOMBI ยืนอยู่ตรงนู้นเอาปีนได้เว้ยปีนได้ โอ้ย หวัดดี เหลือกี่นัดวะเนี่ย ยิงจอจอ อุ้ย เล็งที่หัว ยิง เหลือ3นัดสุดท้าย โอเค กดทีสำรวจ มี ZOMBI อยู่อีกข้างๆนี่เลย นั่นไง เฮ้ยแม่งมุดได้ด้วย มุดได้เหรอมึง มุดได้เหรอมึง ตายยัง ลูกหมดเลยอ่ะ เฮ้ยลูกหมดจริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไร มีไม้ตะพดอยู่ มีไม้ตะพดอยู่ครับ เปิดแงะ เฮ้ย กูว่าแล้ว มาจริงด้วย ต้องมาตอนเรางัด ปิด โอเค นี่ห้องเซิร์ฟเวอร์อะไรวะเนี่ย มีอะไรให้เราเก็บมั่ง อะไร
Gold and jewels aren't worth shite anymore.
เฮ้ย
Bullets, that's the rare metal now.
อ้าวของเด็ด ยังไปไม่ถึงไหนมีของให้ใช้อีกแล้ว เฮ้ยนี่สแกน เรียบร้อย รีมูฟ เฮ้ย ชิบหายแล้ว มาเราจะได้ลองปืนใหม่ โผล่เข้ามาเลย โผล่เข้ามา มา ไม่ทุบนานจังวะ เร็วๆสิ นี่ไงหนึ่งดอก ต้องมีอีก ต้องมี อุ้ย โอ้โหย โดนตบไปสองที ไม้ กับดักระเบิดเหรอ โอเคได้ลูกกระสุนปืนพก ใช้ปืนพกดีกว่า ตัวเนี้ย คาไปก่อน เอากูหยิบอะไรมาวะ โอ้ยโมโนทอฟ โอ้ลูกกระสุน สำรวจครับ โอเคอุ้ยระแวกนั้นมี ZOMBI เฮ้ยโอ้โหลูกกระสุน ดีมาก ลูกกระสุนมีหนู Healing Item Medium ฮะ หนูเอาไปกินได้เหรอวะ เนี่ย ลูกกระสุนอีก3นัด แจ่ม
Look at these poor bastards.
เอาเฮ้ยโอ้ โห
They flocked here thinking they'd be safe, that the royals would protect them.
สวัสดีครับ
But the establishment looks after itself, no one else. God helps those who help themselves.
นี่ไงที่ เรา ยังมีข้างในอีกตัวหนึ่ง
Never forget that.
มีข้างในอีกตัวหนึ่งกูเห็นเรดาร์นะกูเห็นเรดาร์ กูเห็นเรดาร์ โหลูกกระสุนเยอะจริงๆ สำรวจแป๊บ มีจุดแดงอยู่ตรงนู้นอ่ะ โอเคตรงไปตามทางเฮ้ย แม่งใส่หมวกกันน็อก ยิงขามัน เฮ้ยขาก็กันได้ กูตีแล้วกัน มาตีแล้วกัน เอาหมวกหลุดแล้วมึงหมวกหลุดแล้วมึงหมวกหลุดแล้วหัวสมองมึงก็หลุด ตายซะ โห แม่งมีหมวกกันน็อกด้วย อีท โอเค ยังมีอีก ตัวนี้มัน ตีก็พอนะเปลืองลูกกระสุน เก็บไว้อาจจะเจอตัว ใหญ่ๆกว่านี้ ของเต็มตัวเลยว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนี่เป็น2โอเค จะมีข้างหน้าอีกตัวหนึ่งใช่ป่าวะ ไม่ใช่ มันต้องไปตรงนี้
Locked, eh?
เอาล็อก
That lot of good that did them. You'll have to pick the lock, find a tool.
Find the two โอเค ตายยังวะอุ้ยลูกกระสุน4นัดแจม ค่ายทหารนี่มันมีแต่ลูกกระสุนเว้ย
Look up on the roof. Someone's raised the flag upside down.
หวัดดีมา
That's a distress signal. Maybe they're still alive inside there.
ประหารชีวิต เฮ้ยหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกตีหมวกกันน็อก เฮ้ยโอ้โห เออ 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 แต่ยากแต่เย็นจังว่าพวกมึงเนี่ย
Prepper here. I'm pretty sure there's an old raven's shelter nearby.
โอ เค
Might find what you need down there.
เฮ้ยอะไรเนี่ย pick up มีกล่อง เก็บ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  โอ้ชิบหายของเต็ม drop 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 เฮ้ยระเบิด2ลูก drop อะไรดีวะ drop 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 ที่เติมเลือดไปก่อนแล้วกันคงไม่ต้องเติมหรอก
Don't mess around with those.
เราไม่ ตายง่ายๆกันหรอก
Pull the pin, count to three, throw the bloody thing away.
ปิดก่อนเลย มีให้อัปเกรด ปืน โอเค ยังไม่นอนยังไม่นอน
Look sharp, soldier.
เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Infected incoming.
โอ้โหเฮ้ยอะไรวะ มาจากไหน มาจากไหนกันเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วกดเรดาร์ก็ไม่ได้ด้วย นี่ไงยิงระเบิด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบถึงตัว มาดิมา เอ้ย เด็ดหัวเด็ดหัวเด็ดหัว นั่นแหละ เฮ้ยมึงจะวิ่งดิ รู้ลูกกระสุนมีอยู่200กว่านัด สบายเลย มา มึงมาเลยพวกมึงอะ ตาย ตายตายอุ้ยอุ้ยหมวกกันน็อก โอ้ยโอ้โหวิ่งมาโคตรเร็วเลย หมวกกันน็อกเฮ้ยแม่งยิงไม่เข้าว่ะ นี่ไงหัวมึงหลุดแล้วไง โอ้โหแม่งกันลูกกระสุนทั้งตัว โอเคเพลงจบแล้ว เรียบร้อย ของเต็มอีก โถชีวิต เดี๋ยวไปเก็บของกัน แน่นอนมันต้องมีลูกกระสุนในพวกนี้ โอ้โมโนทอฟด้วยของดี อะไร Molotov อีกแล้ว ของเต็มตัวเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยว ไป save ก่อนดีกว่าไหม มันมีจุดนอน save อยู่ตรงเนี้ย กล่องนี้ก็ใช้ไม่ได้ อยากเก็บของมากเลย save ก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา เดินมาไกลละ นอนมันทั้งกระเป๋านี่แหละ โอเคตื่นมาฝนแม่งก็ยังตกอยู่ นี่ไง ผมได้อาวุธใหม่ครับจอบ ลูกกระสุนปืนนี่ก็เก็บไม่ได้ของเต็ม สแกนก่อน โอเคไม่มี ZOMBI มาตุ๋ยหลัง ล็อกพิก โอเค อ้าว
There's your way in.
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้
Be careful. Radio signal won't reach you down there.
ลงเลย
You're on your own.
โอ้ยมืด มืดตื้อ ทางลงยาวครับ โอ้โหซาว น่ากูว่าแล้ว เห็นช่องมันผิดปกติ นี่ไงได้ลองอาวุธใหม่พอดีเลย ซ้ายขวา เฮ้ย นี่กระเป๋า หน้าแม่งลุกพอดี มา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  มามาเบบี มามาเบบี ตายซะ ไป มุ่งหน้า ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง คำว่าอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยรีบขึ้นรีบขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลย มานี่มึงมานี่ ไม่มีตัวตุยนะ มานี่เลยมานี่เลย ตรงนี้เดินมา กูบอกให้เดินมา ไม่ยอมเดิน ไม่ตายด้วย ตายยังวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง นี่ไงล่ะ ตายซะมึง โอ้ย หวัดดีครับ โอ้ยมี ZOMBI ไหนวะ โอเค แม่งเงียบๆผิดปกติ เดี๋ยวก่อนนะ สำรวจให้ทั่วครับเผื่อมีลูกกระสุน โอ้โหเดินชนถังก็ได้ยินเสียง นี่มัน นั่นไง พวกนี้มันตายอย่างวะ นั่นไงกูเดาถูกด้วย มึงไม่ตายง่ายๆหรอกพวกมึงเนี่ย ตีแล้วก็รูดของมันครับ นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว โอ้ของมีให้เก็บเต็มเลย แต่สล็อตเต็ม โอเคไปตามทางครับ
Lovely woman, the Queen. For an ancient lizard posing as a human, anyway. But I tell you, she knows the score. It's the government didn't want anyone to know about Dee's prophecy, not her madge. I hope they get her away to India or something. Their climate's better for reptiles anyway.
โอเค ทางโล่ง เปิดประตู บักกิงแฮม ไป Royal Bunker Press Underground อุ้ย วิ่งเร็วลื่น มีอะไรไหม โอเค เปิดไม่ได้ครับสแกน
Give me a sec.
โอเค ซ้าย ขวา
There's your way in. Be careful. I won't have eyes on you down there. You're on your own. I'm losing you.
เอาชิบหายแล้ว
Must be shielded. Watch your back.
สแกนเล่น ดูครับว่าเรามีทางไหนให้เราไปบ้าง มี ZOMBI กี่ตัวสแกนได้ด้วย ทางไหนดีวะ เอ๊ะนั่นอะไร เปิดไม่ได้ อ้าวเปิดได้แต่ต้องใช้ล็อกพิก เปิด เรียบร้อย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ตีก่อนกันไว้ก่อนพ่อสอนไว้
You there!
ใครวะ
How did you get in here?
แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
Oh, never mind.
โอ้ไม่เป็นไร
You're clean,
แกไม่ติดเชื้อนี่
aren't you? So you must be pretty good. Well, perhaps we could help each other.
ปิดประตูก่อน
Sorry, I should explain. There are security monitors and speakers in the walls.
นี่มันมอง เราจากตรงนี้เหมือนกันเหรอ
I'm Peter Knight, junior doctor to the royal household. So don't worry, you're not going mad. <laughs>
เอ้
Do come and find me in the lab, won't you?
โอเคครับไปเจอกันที่แลบ ใครน่าจะเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหม เห็นศพตีก่อน ป้องกัน เมื่อกี้เราสแกนรูปเล่น มันมีอะไรกับรูปปะวะ ทางออกออกมาทางนี้ โอ้นี่แผนที่เมืองอะเนี่ย โอ้โห ทางมันโล่งกว้าง ไปตามทางที่มันบอกครับ
Sorry, I know these corridors are a labyrinth. But, well, that's the point, you see, to keep intruders out.
โอ้เส้นทางมัน
I suppose I should warn you, there are also a few infected roaming around in here.
อะไรวะนะ ไป วิ่งต่อไป
Used to be Omega Group soldiers, you see, but, well,
โอ้ย
they're all infected now.
ZOMBI
Terrible shame.
สวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เปิด เฮ้ย
Welcome. Do make yourself at home.
นั่นเหรอด็ อกเตอร์ เจอแล้วด็ อกเตอร์
But please don't touch anything.
สวัสดีครับ
This is all vital scientific work.
อ้าว
I'll close the door behind you, just a precaution.
อ่าฮะแล้วไงอ่ะ
Sorry I can't greet you in person. It's safer for both of us, you understand.
โอ้ย
I'm researching a cure for this terrible infection, you see.
ด็อก เตอร์มึงเลี้ยง ZOMBI ไว้เต็มเลยเนี่ย
It's slow going, as I have so few subjects to test on. Like those poor Omega Group soldiers.
ทำไมZOMBI ตัวนี้มันเขียววะ
Not my finest hour, I fear. If you'll forgive me for a moment.
มี ห้องนี้เข้าได้
I'm sure you can help me.
มีอะไรขโมยได้มั่ง อะไรมันจะให้เราช่วยอะไรวะเมื่อกี้ ว่าไงด็อกเตอร์ให้ช่วยอะไร ฮัลโหล ให้ช่วยอะไร เราไม่คุยอ่ะ
I say, steady on, old girl.
นี่เราต้องพูดผ่านช่องนี้เหรอ เฮ้ยด็อกเตอร์
Right. Now here's how you could help. There's a book, De Remedi Secreti by Conrad Gesner.
หนังสือ
A fascinating text, but what I'm after is Dee's own copy where he made annotations. I believe it's in the palace library,
ต้องไปหาหนังสือที่ห้องสมุด
which means going upstairs, I'm afraid.
อยู่ข้างบนเนาะ
Would you be so kind?
โอ้ ใช้เราไปหาหนังสือนี่อะไรอ่ะมันมีแสงด้วยเนี่ย
The bunker elevator can take you up to the palace.
โอ้ให้เราไปหาหนังสือครับโอ้ถ้าจะยาวงั้นเดี๋ยวตัดคลิปดีกว่าแล้วมาเจอกันใหม่นะใน part หน้า part ที่3ตอนนี้ part ที่2ไปแล้ว
Did you see? I've met some ravens of Dee over the years.
โอเคแล้วมาเจอกัน ใหม่ part หน้า บ๊ายบาย
They say they'll